สวัสดีครับ คลิปนี้คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 30 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้มี Pattern ใหม่ ก็สร้างมาจากกลุ่ม Pattern 16 Note 1 2 3 4 สั้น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 เหมือนเดิมครับ คราวนี้จะทายที่ 16 Note ตัวที่ 2 กับ 3 3 ก็จะไปรวมกับ 2 16 Note 2 ตัวรวมกันเป็น eighth Note 1 ตัว ก็จะได้เป็น pattern ใหม่ขึ้นมาคือ 1 2 4 สั้นยาวสั้น แต่ในแบบฝึกจะใช้ทั้ง2 pattern นี้นะครับ ลองดูผมปรบ pattern ใหม่เป็นตัวอย่างนะครับ
1 2 4 1 1 2 4 1 1 2 4 1
เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 1 2 3 4 1 1 2 4 1 1 2 4 1 1 2 3 1 และ 1 2 3 1 และ 1 3 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 และ 1 2 4 1 รอบที่ 2 1 2 3 4 1 1 2 4 1 1 2 4 1 1 2 3 1 และ 1 2 3 1 และ 1 3 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 และ 1 2 4 1 รอบที่ 3 1 2 3 4 1 1 2 4 1 1 2 4 1 1 2 3 1 และ 1 2 3 1 และ 1 3 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 2 4 1 และ 1 และ 1 2 4 1 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ผมขอการสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่ 31 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ